สวัสดีค่ะ มาชมบรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้อง ฟ้าวนำฟ้านำฝน หลังจากที่ทำการเกี่ยวเนาะจ้ะเนาะเกี่ยวหญ้าเมื่อวาน เกี่ยวหญ้าเมื่อวานแล้วก็แบบ ดินฟ้าอากาศเป็นใจอยู่คือมันมีแดดออก หญ้าที่เกี่ยวเมื่อวานก็รู้สึกว่าจะแห้งคักอยู่เนาะจ้ะเนาะแห้งสนิทเลยแหละมื้อนี้ มื้อนี้ต้องฟ้าว <laughs> ปกติต้องบ่ต่ำกว่าสองมื้อหรือสามมื้อตากไว้เนาะจ้ะเนาะตากแดด แต่ว่าเบิ่งพยากรณ์อากาศแล้ว วันนี้น่าจะเริ่มวันนี้เนาะฝนอาจจะเริ่มตก เพราะว่าตามข่าวพยากรณ์อากาศก็คือฝนจะเริ่มตกอาทิตย์สุดท้ายของเดือนมิถุนาก็คืออาทิตย์นี้แหละ <laughs> ก็เลยต้องฟ้าว <laughs> ทำการรีบ <laughs> รีบด่วน <laughs> ปั่นเนาะจ้ะเนาะปั่นหรือว่าการเขาเอิ้นอิหยังนะบ้านเราเอิ้นอิหยังนะปีน <laughs> บ้านเราเอิ้นปีน <laughs> พลิกเนาะจ้ะเนาะพลิกด้านล่างขึ้นมาข้างบน เป็นการปั่นหญ้าเพื่อให้หญ้ามันแห้งอ่าให้แห้งแห้งแบบแห้งสนิททั้งข้างล่างและข้างบน ก็คือต้องทำการปั่นมื้อนี้จะพามาเบิ่งวิธีการปั่นหญ้าเนาะจ้ะเนาะการปีนหญ้า <laughs> การปีนหญ้าพี่น้อง มาชมกันค่ะ เป็นจั่งใดสะดวกสบายบ่ <laughs> สะดวกสบายบ่ เป็นการ เขาอันนี้หยังล่ะ เป็นการกลับด้านแล้วก็เป็นการต้อมใส่กันเนาะจ้ะเนาะ ต้อมใส่กัน ต้อมใส่กันแบบใดก็คือ เขาเอิ้นหยังล่ะ มันมีหลายๆกอง เนี่ย มันมีหลายๆกองแบบเนี้ย แล้วเราก็ปั่นต้อมใส่กันให้มันเป็นคู่เดียวกัน แล้วก็ทำการม้วน ประมาณนี้ <laughs> อธิบายบ่ถูก อธิบายไม่ถูก ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ อันนี้คือปั่นแล้วมันก็จะมารวมกันแบบนี้ อันนี้คือสอง สองกอง สองกองเนาะจ้ะเนาะ สองกองแล้วปั่นรวมใส่กัน ปั่นรวมใส่กันก็คือข้างล่างมันก็จะพลิกขึ้นมาอยู่ข้างบน เพื่อให้หญ้าที่มันอยู่ข้างล่างอ่ะ ให้มันได้ขึ้นมาอยู่ข้างบน เพื่อจะให้มันแห้งสนิทนะพี่น้อง ให้มันแห้งสนิท ก่อนที่เราจะทำการม้วน <laughs> ก่อนที่เราจะทำการม้วน ม้วนเป็น เป็นก้อเนาะจ้ะเนาะ เป็นก้อ เป็นก้องกอง ม้วนพลาสติกอย่างดี เพราะว่ามันเก็บระยะยาวก็คือเอาไว้ถ้ากินช่วงหน้าหนาว เอาไว้กินช่วงหน้าหนาวก็คือต้องเก็บรักษาแบบอย่างดีเลยก็ว่าได้ เพราะว่าถ้าเราบ่ฟ้าวเฮ็ดตอนนี้ ถ้าเกิดมีฝนตก ตกแน่นอนมื้อนี้ จั่งใดก็ต้องตก <laughs> อิหยังก็ค้ำบ่อยู่ตกแน่นอน มันจะเฮ็ดให้มันเกิดเชื้อรา หรือว่าเฮ็ดให้หญ้าจั่งใดล่ะ อับชื้น มันบ่แซ่บ ประมาณนี้เนาะ สัตว์เขาก็มีชีวิตคือกันก็คือกันล่ะกับคนเรา ถ้ากินอาหารที่มันบ่มีกลิ่นแซ่บกลิ่นนัวมันก็บ่แซ่บคือว่าล่ะพี่น้อง มื้อนี้คาดว่า ไอ้ที่ยังบ่ อัน เอ่อ ไอ้ที่ยังเกี่ยวบ่แล้ว อาจจะเนาะจ้ะเนาะ อาจจะบ่ได้เกี่ยว คือรอให้ฝนมันตกแล้วซะเกินพู้นล่ะ จั่งสิได้ทำการเกี่ยว ก็ได้ ได้ทำการเกี่ยวต่อไป อืม <coughs> ไงง่องค่ะ <laughs> โอ้ย <coughs> โอ้ย <coughs> ไอเลยข่อย <coughs> รถเกี่ยวหญ้าก็สิมีหลากหลายเนาะจ้ะเนาะรถเกี่ยวหญ้าที่แบบปั่นละเอียดแล้วก็ <coughs> ตากแห้งไปในโตเลยก็มีแล้วปั่นแบบบ่ต้องเป็นคูแบบนี้ก็มี อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือของบ้านถ้าเจ้ามันจะ จังไดล่ะ มันจะสะดวกสบายกว่าบ้านเฮา บรรยากาศกับแบบนี้แหละพี่น้องจังใดก็ต้องมันต้องตกแน่นอนแหละมื้อนี้ ช่วงประมาณบ่ายๆเนาะมื้อนี้น่าจะตก เอาบรรยากาศตามท้องทุ่งนานี่แหละ <laughs> เอามาฝาก วิถีชีวิตแบบบ้านๆตามบ้านนอกชนบทพี่น้องก็จะประมาณนี้บ่แตกต่างกันดอกกับบ้านเฮา แตกต่างแน่กะที่เห็นเห็นก็คือสภาพภูมิอากาศเนาะจ้ะเนาะ อากาศที่มันหนาวหนาวอยู่ตลอดเวลา หน้าร้อนปีนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลย หนาวตลอด สำหรับฝรั่งเพิ่นก็จะพอดีแต่ว่าสำหรับเฮาคนไทยเฮาคนเลือดเลือดอุ่นเนาะ มันก็จะจังไดล่ะ มันหนาวอ่ะ เป็นซัมเมอร์ที่แบบต้องใส่เสื้อ แขนยาวเสื้อแจ็คเก็ตอยู่ตลอดเวลา มื้อนี้จังไดก็ต้องปั้นให้เสร็จ ปั่นแล้วก็คงจะต้องม้วนเลยก่อนที่ฝนจะตกนะจ๊ะเนาะต้องฟ้าว ต้องรีบต้องฟ้าว แต่ละที่แต่ละหม่องแต่ละเฮียน <laughs> แต่ละฟาร์มก็เร่งมือไผมือมันเนาะจ้ะเนาะไผมีเพื่อนมีญาติที่มีรถแทรกเตอร์มีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือก็ซอยกัน ซอยกันเฮ็ดซอยกันทำ แล้วฟาร์มนี่ไปฟาร์มนั่นจังหยังประมาณนี้คือเฮาฟ้าวนำสภาพภูมิอากาศฟ้าวนำธรรมชาติเพราะว่าถ้าเขาจะตกนี่คือแบบ เอาอีหยังยั่งก็บ่อยู่ <laughs> ตกแน่นอนสำหรับวันนี้เนาะจ้ะเนาะ บ่มีแสงแดดเลยตั้งแต่เช้าเลย ก็จะประมาณนี้ บรรยากาศมาฝากพี่น้องทางบ้านเฮาเว้าสู่กันฟังเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะเนาะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณที่แวะเข้ามาเบิ่งแวะเข้ามาชมอันไหนดีบ่ดี ถ้ามันบ่ดีก็ติเตือนได้เนาะจ้ะเนาะจะได้นำไปปรับปรุงแก้ไขใหม่อันไหนที่มันดีอยู่แล้วก็ อยากจะให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปก็ แนะนำมาได้เนาะจ้ะเนาะก็ขอบคุณได้หลายขอบคุณล่วงหน้าสำหรับคำติชมหรือว่าคำชื่นชม <laughs> ที่มอบให้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ